Darpa หรือสำนักงานโครงการวิจัยขั้นสูงทางความมั่นคงของกองทัพสหรัฐ เริ่มทดสอบการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มาใช้ขับเครื่องบิน เอ็กซ์ หกสิบสอง เอ ซึ่งเป็นเครื่องบินทดลองที่มีพื้นฐานมาจากเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สิบหก Block D เพื่อทำการบินสู้รบระยะประชิดกับนักบินของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกของโลกครับ
สนับสนุนโดย เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรักเซเว่นอีเลฟเว่น
ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมา Darpa และกองทัพอากาศสหรัฐได้ประกาศความสำเร็จในการใช้ AI ขับเครื่องบินรบ เอ็กซ์ หกสิบสอง เอ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Vista Variable In-Flight Simulation Test Aircraft โดยไม่ต้องมีมนุษย์ควบคุม และสามารถขึ้นบินได้ต่อเนื่องถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงด้วยกัน ส่วนปีนี้ Darpa และกองทัพอากาศสหรัฐได้ประกาศความสำเร็จของการต่อยอดฝึก AI ด้วยการทดสอบการบินสู้รบระยะประชิด หรือ Dogfight กับเครื่องบิน เอฟ สิบหก อีกลำที่ควบคุมโดยนักบินที่เป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นการทดสอบการบินในโลกจริงเป็นครั้งแรกด้วยครับ โดยทีมนักพัฒนาได้ใส่เงื่อนไขในการบินให้ครอบคลุมมากที่สุดตามสถิติการบินจริง เช่นการหักเลี้ยว การไต่ระดับและปัจจัยอื่นๆ ซึ่งต้องอยู่บนพื้นฐานหลักฟิสิกส์ เพื่อให้ AI สามารถนำมาบังคับเครื่องบินจริงได้ โดยที่กำหนดให้ทำการบินที่ระดับความสูง สองพัน ฟุต หรือประมาณ หกร้อย เมตร เหนือพื้นดิน ทำความเร็วประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยเริ่มการทดสอบตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา และจะทดสอบบินจริงแบบระยะประชิดตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ การทดสอบในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการการพัฒนาต่อสู้ทางอากาศ หรือว่า เอส ที่มีเป้าหมายในการทำให้ AI สามารถทำการบินรบในสถานการณ์จริงได้เทียบเท่ากับนักบิน เพื่อลดภาระที่นักบินจะต้องรับผิดชอบในปฏิบัติการทางอากาศ และช่วยให้นักบินสามารถจัดการกับสถานการณ์อื่นๆได้ดียิ่งขึ้นครับ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ